ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวตะเกียงแก๊สนะครับยี่ห้อ Castle Camp นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สายแคมปิ้งเลย ได้ข่าวว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อของคนไทยทำเองนะครับ สนับสนุนคนไทยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับผม จริงๆแล้วผมแกะไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ลองครับ ลองดู ลองดู แต่เราใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ให้มันรู้สึกว่าแบบว่า อ่า มารีวิวพร้อมกับทุกคนอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับผม นะครับ เขาจะแถมตัวไส้มาด้วยนะครับ ตัวไส้ตัวนี้ครับ แถมมาสองไส้นะครับ ไส้ตะเกียงนะครับ เรามาแกะดูข้างในกันนะครับ รูปร่างค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ เป็นตัวสแตนเลสนะครับ อ่า ใครที่เป็นสายแคมปิ้งเรามองหาตะเกียงแก๊สอยู่เนี่ยผมแนะนำเลย สวยมากนะครับ ครับผม อ่า ตะเกียงแก๊สตัวนี้ก็จะใช้กับตัว อ่า แก๊สซาลาเปานะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าหัวจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับหัวของแก๊สกระป๋องยาว เดี๋ยวผมหยิบให้ดู อ่า แก๊สกระป๋องยาว จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ สังเกตว่าไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดจะมาใช้กับแก๊สกระป๋องยาวก็ใช้ได้นะครับ แต่จะต้องมีตัวอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับ ก็ราคาประมาณ ร้อยถึงสองร้อย นะครับ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้กระป๋อง กระป๋องยาวนะ ผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้มาด้วย นี่ ตัวขาตัวนี้นะครับ เพราะมันจะทำให้ อ่า การตั้งเนี่ย อ่า มั่นคงนะครับ พอแก๊สกระป๋องยาวเนี่ย มันผ่านมันเหล็กนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาใช้แก๊สซาลาเปาแล้วกันนะครับ เพราะมันสามารถไขเข้าไปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้ครับว่าเราปิดหรือยังนะครับ ให้เราปิดให้สนิทก่อนครับ ไม่งั้นพอเราประกอบเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะแบบฟู่ออกมารั่วออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้อควรระวังกันก่อนนะครับ อ่า ของแก๊สตัวนี้นะครับ สังเกตว่าเขาบอกว่าตัวแก๊ส แอล พี จี เนี่ยจะต้องใช้ในที่ที่มันมีอากาศถ่ายเทเท่านั้นนะ เพราะในเรื่องของแก๊ส แอล พี จี เนี่ย อ่า มันหนักกว่าอากาศนะครับ เพราะถ้าเกิดรั่วมาแล้วจะไม่แบบไม่ถ่ายเทไม่ไปไหนนะครับ อ่า เราปิดให้สนิทแล้วก็ไขเข้าไปนะครับ อ่า สังเกตว่าตอนที่เราประกอบเข้าไปเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มีแก๊สรั่วออกมานะครับ อันนี้ครับที่บอกว่าต้องใช้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะครับ อ่า โอเค พอประกอบแล้วจะมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเลย อันนี้เดี๋ยวผมถอดตัวหูออกไปก่อนแล้วกันครับ ค่อนข้างที่จะเกะกะ อ่า ถอดหูออกให้ดู อ่า ครับ อ่า ส่วนวิธีจุดตะเกียงแก๊สนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เราใช้ไส้ที่เขาแถมมานะครับ อ่า แบบนี้นะครับ สังเกตว่าเขาจะมี อ่า มีการมัดไว้ข้างนึงนะครับ แล้วก็ อ่า เปิดไว้ข้างหนึ่งแบบนี้นะครับ เปิดไว้ข้างหนึ่งนะครับ เพื่อจะเอาไว้สวมลงไปนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดฝาขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ ที่ตะเกียงแก๊สนะครับ เขาจะสามารถถอดพวกแก้วหรือถอดพวกโครงออกได้นะครับ เพื่อจะสะดวกต่อการใส่ไส้นะครับ ซึ่งยี่ห้อนี้ถอดได้แต่แก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสวมลงไปให้ดูนะครับ อ่า สังเกตว่าฝั่งหนึ่งเขาผูกไว้อยู่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ผูก เดี๋ยวผมจะผูกไว้ก่อนนะ เวลาสวมจะได้ง่ายๆนิดนึง นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่าก่อนอื่นเราก็สวมลงไปก่อนนะครับ สังเกตว่าจะมีข้างบนนี้ครับที่ว่าอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็สวมลงไป สังเกตจะมีข้อข้างล่างครับ ให้เราสวมลงไปถึงข้อข้างล่างเลยนะครับ ครับแล้วก็ค่อยๆหน่อยนะครับ เพราะถ้าเกิดมันไปเกี่ยวกับไปเกี่ยวกับอย่างอื่นมันจะขาดได้นะครับ สวมให้พ้นอย่างอื่นนะครับ อืมโอเค ผมจะ จัดก่อน ขอจัดระเบียบนิดนึง โอเค อ่ะ แล้วก็ผูกนะครับ โอเคสังเกตว่าเวลาเราใส่ลงไปแล้วเนี่ยพยายามที่จะให้มันอยู่ข้างในนะครับ หลบพวกตัวแมกนีโตหรือว่าอันอื่นที่เป็นอุปสรรคนะ เพราะว่า เวลาเราจุดแล้วเนี่ยตัวไส้ตัวนี้ครับมันจะหดลงนะครับ พอมันหดลงแล้วเนี่ยถ้ามันไปเกี่ยวกับอย่างอื่น เกี่ยวกับอะไรรอบๆเนี่ย อ่ามันจะขาดได้นะครับ ครับผม นะผมก็จะสังเกตว่าผมใส่ไปข้างในนะครับเพราะพอมันหดแล้วมันจะได้ไม่โดนตัวแมกนีโตนะครับ อ่าเราตัดเชือกออก ตัดเชือกออกก่อนครับ ตัดเชือกที่มันยาวๆอย่างเงี้ยครับตัดออก โอเค ระวังอย่าไปตัดโดนไส้ตะเกียงนะครับ <laughs> โอเควิธีการจุดง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับก็คือขั้นแรกเนี่ย เราปิดแก๊สก่อนเราปิดอยู่แล้วนะไม่งั้นมันจะรั่วออกมาครับผมจะเผาให้มันหดลงไปก่อนในระดับหนึ่งนะครับ สังเกตว่าตอนเผาเนี่ยจะมีควันเยอะนะครับเขาอย่าสูดดมนะครับเพราะว่าเป็นอันตรายนะครับ ผมจะเผาให้มันหดเข้าไปในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะจุดจริงนะครับ นะพอมันหดได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะเริ่มเดินแก๊สนะครับ เปิดแก๊สช่วยนิดนึงนะครับ อ่านะครับ เปิดไม่ต้องแรงครับ เปิดเบาๆนะครับ อ่าให้มันติดก็พอ เปิดเบาให้มันติดนะครับ เปิดไปเรื่อยนะครับ อ่าสังเกตว่าตอนแรกมันจะเป็นสีดำนะครับ สีดำแต่พอจุดไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มกลายเป็นสีขาวนะครับ อ่าแล้วก็เผาไปเรื่อยให้มันเป็นสีขาวให้หมด ครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจัดสวยๆเนี่ยทรงมันจะออกมาสวยนะครับ <laughs> อยู่ที่การจัดนะครับ แต่สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ถึงทรงมันจะไม่สวยครับ แต่มันสามารถใช้เหมือนกันนะครับ สังเกตว่ามันจะมีความสว่างมาเลย อันนี้ผมถ่ายตอนกลางวันครับ อ่ามันก็จะสว่างนิดนึงถ้าถ่ายตอนคืนจะเห็นว่ามันสว่างมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมองหาตะเกียงแก๊สนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไปแคมปิ้งเนี่ยมีอันนี้อันเดียวนี่คือผมคิดว่าสว่างสว่างทั่วแคมป์ได้เลยนะครับ แคมป์ของเรานะครับ อ่ะพอมันหดแล้วเนี่ยสวยแล้วหดหดตัวได้ครับคือความสว่างมันสามารถปรับได้โดยการเร่งแก๊สหรือเบาแก๊สนะครับเดี๋ยวผมปิดแก๊สก่อนนะครับ เพื่อจะใส่ตัว อ่าโป๊ะ โป๊ะแก้วนะครับเข้าไปนะครับ อ่านะครับแบบนี้นะครับ ตอนสวมเนี่ยมันจะมีตัวบีบนะครับให้เราบีบเข้าไปเพื่อให้ล็อกมันเข้ามาข้างในก่อนแล้วก็ค่อยสวมได้ โอเค อ่าก็ปิดลงไปนะครับ ส่วนขั้นตอนการจุดครั้งต่อไปนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแช็กแล้วนะครับ เพราะเราไม่จำเป็นต้องเผาไส้ช่วยนะครับ เราสามารถเปิดแก๊ส เปิดแล้วแล้วก็กดตัวแมกนีโตตัวนี้ครับ ได้เลยนะครับ จะมีแมกนีโตสำหรับจุดนะครับ เนี่ยครับ อ่าง่ายๆครับ แล้วก็รูปร่างสวยงามนะครับ ใครที่ต้องการหา ตะเกียงแก๊สนะครับ หรือว่าตะเกียงที่ใช้ในแคมป์นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ สำหรับสายคลาสสิกนะครับ <laughs> เพราะบางคนเนี่ยอาจแบบว่าใช้ตะเกียง แอล อี ดี จะง่ายกว่าอะไรครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมอง ชอบเป็นการส่วนตัวแล้วกันครับ ว่าชอบตะเกียงแก๊สครับมันดูคลาสสิกแล้วก็ แสงในแคมป์เราค่อนข้างจะสวยครับบรรยากาศมันจะได้นะครับ <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวตัวอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นตะเกียงที่เป็นเปลวเทียนนะครับ ตะเกียงแก๊สตัวนี้มีข้อเสียข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของ การเผาผลาญแก๊สที่ค่อนข้างจะไวนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการสว่างมากเนี่ยเราเร่งแก๊สมันเนี่ยแก๊สมันจะหมดไวแต่ด้วยสเปคของมันแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณสี่ชั่วโมง นะครับในตัวถังสองร้อยสามสิบ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูบางบางครั้งเนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้ช่วยครับ ตัว เสาต่อตะเกียงครับทำให้มันสูงขึ้นนะครับ ให้มันดูสูงให้มันดูสวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวตะเกียงแบบอื่นๆในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ